ครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสู่ผู้ทุกคนครับ ครับบรรยากาศตลาด เคหะร่มเกล้าครับ แนวอยู่แนวกินพี่น้องครับ ผักสดๆพี่น้องครับ ไปได้ครับข้าวปุ้นพี่น้อง เป็นจำพวกเส้นทั้งหลาย เส้นมีเส้นเล็กเส้นใหญ่ มีเบิดครับ เป็นผักเป็นกระเทียม นี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับตลาดเกียงไก่เคหะร่มเกล้าครับ อาหารกล้อง
ท่านี้บ่
ข้าวเมาน้ำแน่น่ะ ข้าวเมาครับ
โอนได้ใช่ไหมคะ อันนี้ยี่สิบอันนี้สองลูก
กล้วยทอด
สามลูกยี่ห้า
สามลูกยี่สิบห้า ข้าวเมาลูกละสิบ กล้วยทอดแซ่บๆพี่น้องครับ มาอยู่แนวกินพี่น้องครับ กล้วย ชิ้นละสามสิบขนมวัวขนมหวาน ปลาทอดครับ นี่คือบรรยากาศนะครับตลาดยามเช้าครับ กระพุ่นเสื้อผ้าก็มี
เดมันจะกินยังวะมันมีแน่วะนะ
คนคึกคักคึกคืนขนาดพี่น้องครับ เป็นหมูทอด ขนม ขนมดอกบัว
เอาหน่อยมาแกงเขียวเอาแม่นบ่
แกงเขียวหวานโอ้เป็นตาแซ่บเดี๋ยวพี่น้องแกงเขียวหวาน มันย้อยๆเลย
บาทถุงเท่าไหร่คะ
แกงเขียวหวานแกงเขียวหวาน
เอาถุงเอาให้ถุง ถ้าถุง
สารพัดทอดครับ บรรยากาศตลาดยามเช้าครับ คนก็คึกคักคึกคืนขนาดพี่น้องเลยยามเช้า ตลาดเกรียงไกรครับเคหะร่มเกล้าครับ ปลาทอด อันนี้จะเป็นทางออกนะครับ โอ้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างพี่น้องครับ กล้วยทอด กล้วยปิ้ง ตลาดน้อยครับพุ่มพวง ส่วนทางนอกนี่ก็ขายของหลายขนาด นี่คือบรรยากาศนะครับตลาดเกรียงไกร เคหะชุมชนร่มเกล้านะครับพี่น้องครับ ไก่ทอดหาดใหญ่ โอ้กล้วย หวีใหญ่ๆ
อันนี้หนูมาซื้อของ
ตลาดนั้น ด้านนอกตลาดนะพี่น้อง จะมีขายของกามี่ครับนะพี่ ผลไม้รากไม้นะครับ ตอนนี้ออกมาทางนอกแล้วครับพี่น้องครับ นอกตลาดนี่ก็จะมีของขายหลายขนาดครับ แตงโมลูกใหญ่ๆแตงสวน ลูกละหกสิบเจ็ดสิบ โอ้ผลไม้ละ มะม่วงพี่น้อง เดี๋ยวมาส้มนะครับ เป็นรสผลไม้ ไก่ปิ้งไก่ย่าง โอ้ไม้สตรอเบอรี่ถุงละร้อย
ความโหดเขา
ไก่ย่างไก่ปิ้งส้มตำ สองเจ้าเลยพี่น้องเลย เป็น ไก่ย่าง ออกมาทางนอกแล้วครับนี่คือบริเวณด้านหน้าของแฟดลมเก่าครับบัดนี้ ออกจากตลาดแล้ว ข้างนอกนี่กับของขายลายคือเก่าพี่น้องเลย
เออ แต่คัดมีมีมีแดงคนคน
เป็นเสื้อผ้าหน้าแพร นะครับ ผักก็มี ทั้งพี่ก็ขายลายขนาดพี่น้องเลยเป็นตลาดหน้าเฟสจังเลย มะม่วง เสื้อผ้าเด็กน้อยโหสวยๆงามๆเลยพี่น้องเลย นี่ครับนี่คือบรรยากาศ นะครับของ หลมเก่านะครับพี่น้องครับ